วันนี้เวลา 14:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีจารึกหิรัญบัฏสมณศักดิ์พระราชาคณะเจ้าคณะรอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เลื่อนอิสริยฐานันดร พระเทพวชิรญาณขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่า พระพรหมวชิรญาณโสภณ วิมลศีลาจารนิวิทย์วิปัสสนานุสิฐคณาจารย์ไพศาลศาสนกิจดิลก สาธกธรรมวิจิตร มหาคณิตสรบวรสังฆาราม คามวาสี สถิตณ วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 8 รูป ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567